มาเลย โนนไทยทีม วัยรุ่นโนนไทย จักแปลว่าหยังบุ มักติดอยู่ท้ายกระบะ รถคอก รถบรรทุก มา วัยรุ่นโนนไทย วัยรุ่นจันทบุรี ท้ายขนผลไม้ ท้ายขนผัก นี่เลย มากับรถคอก มื้อนี้เอามาให้เป็นโตโยต้ารีโว่ 2.8 เครื่อง 2008 หล่อๆ แบบพี่ สีเทาเมทัลลิก หรือเจ้าอยากได้สีอื่น ข่อยมีสีอื่น แม็กคู่หน้าขอบ 18 ใส่ให้แล้ว บ่ซ้ำกัน อยากได้แม็กใดข่อยเปลี่ยนคันให้ มา บ่เปลี่ยนแม็กนะ เปลี่ยนคัน เออ เรามันใจป๋าอยู่แล้ว มาเลย กับคันนี้ คันนี้มีจอ Android ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบาะสปอร์ตสองที่นั่ง ที่นั่งเกินก็ได้แหย่กันเอา มา กับคันนี้ พร้อมคอกใหญ่ 9 ชั้นครึ่ง อยากได้ 12 ชั้น บ่สามารถ เจ้าเอาไปเชื่อมเอาเอง เอาคันนี้ไป กระทะ อันนี้เป็นกระทะแม็กให้แล้ว แต่ว่าคันอื่นจะเป็นกระทะผ่ายาง XCD2 เสริมแหนบ โช้คบรรทุก คอกเพลาลอยให้เรียบร้อย ผู้ใดอยากได้เพลาเดิมบอกมา เดี๋ยวจัดการให้นะคะ มีเยอะแยะเลย บ่ว่าสิเป็นโตโยต้ารีโว่ หรือว่าสิเป็นอีซูซุตอนเดียว เครื่อง 1,900 เครื่อง 3,000 รีโว่เครื่อง 2,400 หรือเครื่อง 2,800 จัดให้ได้เบิด มา ล็อกหลังกันกระบะฉีก ใส่ให้เรียบร้อย บ่ต้องห่วง นี่ สายรุ้งวิบวับ เอ้ย ใส่ให้เรียบร้อย โก้แน่นอน เป็นวัยรุ่นเงินล้าน เออ สิหัวล้านกะซ่างมัน แต่ว่าต้องมีเงินล้านพร้อม มา ห้องเครื่องบ่เปิดให้เบิ่งดอก อยากฮู้ทักมา เพราะว่าขี้คร้าน เออ อยากด่าข่อยบ่ ด่ามาเลยครับน้องๆ ด่ามาเลยครับ เจ้ามักมาด่าข่อย เอ้ย นั่นก็บ่เว้า อันนี้ก็บ่ปาก อันนี้ก็บ่บอก กะทักมาถามติ คันอยากได้เดี๋ยวมาโลด หรือผู้ใดอยากเข้ามาหา เข้ามาหาได้เลย เต็นท์รถดีที่สุดสระแก้ว ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้ว บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าอีหยัง แวะผ่านไปผ่านมา ผ่านมาเที่ยว แวะมาเยี่ยวก็ได้ บ่ว่าจะแวะมากินข้าวฟรี บ่ว่ากันนะคะ ฝากกดติดตามช่องเหมยไม่ใช่หมวยไว้ด้วย เดี๋ยวหารถสวยๆ มาให้ชม ผู้ใดอยากเบิ่งคันใดคอมเมนต์มา อยากได้คันนี้ทักแชทด่วนๆ จ้า